So I just hope you enjoy our scenery, okay?
วันสุดท้ายของการเดินทางนะคะ ก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพ วันนี้เราเที่ยวปูซานกัน จากเมื่อวานนี้ที่ เล่าให้ฟังตอน
So you went to Haeundae area,
เย็นว่าฝนตกแล้วเราก็ ไม่ได้ไปที่กัมซอนวิลเล
this area, all
จ
around this area?
แต่ว่าวันนี้เราได้ไปแล้ว มีการปรับโปรแกรมที่เรา plan ไว้นิดหน่อย รู้สึกว่าจะมีสกายวอล์กที่จอยพลาดครั้งก่อนที่มาแบบมืดไป วันนี้เป็น day tour ก็สำหรับคนที่แบบว่ามาเที่ยวเองแล้วก็ไม่อยากแบบให้โปรแกรมมันแบบ fix มากจนเกินไปแบบไม่อยากซื้อทัวร์มาเงี้ย ก็จะ enjoy ส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อ day trip แบบเนี้ย คือเลือกซื้อ day trip วันที่เราแบบโอเค อยากจะเที่ยว
다 먹지 않아. 아줌마 얼굴
그런 게 아니고 안
Not face.
사라고 소리 하는 소리가 아니고
예.
เป็นวิธีย่างที่ดีว่ะ
내 얼 굴이 동남아로 말레이시아로 중국으로 얼마나 돌아다니 는지 모른 다.
เออใช่เป็นแบบหินร้อน
어마어마하게 찍는다.
เออแล้วก็เร็วด้วยนะ
We just grill them on the stones.
มัน เร็ว
Stone gas, gas fire.
<laughs>
이제 됐나?
이분들이 그 나라에서 그래도 찍는다.
อร่อย อร่อย
<laughs>
맛있어요.
맛있어요.
Very very delicious.
Very delicious.
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อืม
ขอคำที่เนมกามไหมอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะกี่พันนะ
6,000เอง
6,000
예 예.
180 บาท อืม
어디 가보노 가이드.
อืม
태국말로 이거 맛있다고
음.
한마디 여
아,
주고 가라. 태국말로.
You write down. It is
อื ม
태국 관광객이
delicious
อ่า
in Thailand.
태 국 관광객이 많이 온다고.
อืม
Because we have many Thailand
อื ม
people from Thailand.
มือเด็ก
อืม
So please write down.
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่
It is delicious.
อร่อยมาก
เดี๋ยวว่าร้านนี้ดีกินแล้วรวย
ต้องแดกต้องแดก
크게.
ต้องแดก
Make it big, make it big, make it big.
บิ๊ก
อืม
โอ้ดาราเกาหลีอ่ะ
그래 써주네.
ป้าน่ารักเนอะ
진짜 너무 예쁘다.
오,
와, lovely.
오, ขอบคุณค่ะ Thank you.
เขียนนั่นอีกไหมคะหลายลายมือหลายลายมือ
So many people wants to have a son. So as you see, when they touch the belly, you have a son.
อ๋อ อ๋อ อยากมีไหม
Don't be afraid.
ลูกชายเหรอ
Yeah, they are afraid.
อยากมีไหม
They are afraid. <laughs> Last time I touched many times, but still have a girl.
อยากมีไหม ลูกชาย
No, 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 it doesn't matter.
อ๋อ
I touch many times.
เออ
Okay, don't worry. A girl. Only one girl.
กลับไปที่ท้องเลย มีไปลูกแล้วมันจะได้ฉลาด
อะไรจะขนาดนั้น
หุยเรื่อง
หุย เหมือน
And also this money to help people.
อ๋อเงินนี้เอาไปช่วยคนนะ
ไม่เหมือนบ้านเรา <laughs> บ้านเราแบบแต่ก็มี
เออเงินนี้เอาไปช่วยคน
Try again.
เหมือนกับพนันเลย เออว่ะ
ขออีกรอบ
เดี๋ยวเหรียญจะได้มาหมดตรงนี้
เอา
No, this is a dragon rock. So it looks like a dragon.
Dragon Rock
อ๋อ
มังกรอ่ะ
ใช่
This is a Haedong Yonggungsa.
แค่ตรง
Haedong, Hae is ocean, Dong is eastern, Yong is dragon. So Eastern Ocean Dragon Palace. He is not a Buddha.
อ๋อ
He is a holy guardians of this area. So we believe Holy Spirit. So when we need to construct the Buddhist temple here, we need to have a permission from him. That's why we had a small room for him. But usually in the temple, when we have a special room for the holy animal, they are all tiger. But this place, dragon. This is a shamanism, shaman, like a fortune teller place.
มันเละอ่ะ
อันนี้เป็นหมี่เย็น เรากินกับ อันนี้เป็นซุปแบบร้อนๆ กินคู่กับหมี่เย็น อันนี้คือเย็นเลยอะเย็นเจี๊ยบเลยอะ และส่วนอันนี้แบบร้อน เป็นร้านที่ขายบะหมี่นะคะที่ปูซานรสชาติดีอร่อยมากค่ะ เอนจอยอยู่ที่หมู่บ้านวัฒนธรรมคังชอนวิลเลจนะคะ หลังจากกินมื้อกลางวันแล้วเรียบร้อยเป็นบะหมี่เย็น โอ้ยเฮ้ยดูไอ้นี่หน่อยได้ไหมอะมะเขือเทศอะ
เฮ้ยมีสตรอเบอรี่เป็นถาด แบบเนี้ยน่าจะแบบแพงมาก้
โอ
เฮ้ยแต่ว่าเยอะมากเลยนะ
แพงกว่าอีก แบบนี้ถูกกว่า ถ้าเราถ่ายรูปไล่ตามนี้หมดนี้เราก็เหนื่อยแย่
2 วันต้องหาที่นอน
เราต้องหาที่นอนที่นี่
อ่ะ
คืออะไรมาถ่ายรูป ไม่ได้มาช้อปปิ้ง คือหายใจเป็นช้อปปิ้งเลย ช้อปปิ้ง เคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง จำได้ว่าเจ้าชายน้อยอยู่แถวๆนี้แหละ พวกของ ฝากแล้วก็พวกของกินที่เมืองเนี้ย ที่ปูซานอะ แบบ ราคาถูกกว่าที่โซล อยู่แล้วแหละเนาะ เอนจอยเจอเจ้าชายน้อยแล้ว โอ้แถวยาวมาก แสดงว่าที่นี่ได้รับความนิยมเยอะมาก คือแถวเจ้าชายน้อยยาวมากเลยอะ จำได้ว่าตอน สองปีที่แล้วหรือปีที่แล้วที่เอนจอยมาแถวไม่ยาวขนาดนี้ให้ดู มีความอิจฉาเจ้าชายน้อย มีสาวๆเกาหลีมากอดเพียบเลย ระหว่างพาทุกคนเดินดูเอนจอยขอเก็บภาพไปด้วยเนาะ โอ้ต้องบอกว่า หลังจากไม่ได้มา2 ปี มี พวกภาพวาดเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็มีจุดถ่ายรูป เยอะมาก คือ ทุกคนสามารถเดินกระจายกันถ่าย ได้เลย เยอะ
Going on? Break heart.
อ๋อ นี่ เลิกกันแล้ว ก็เลิกกันแล้วให้มันจบๆไป
So, and also here, only one name.
ลองมาถ่ายก่อน
So I was talking about, and you see the orange color bridge. This is drawbridge. Okay, this is only one drawbridge in Korea. So during Korean War, that bridge was open up and down. So every people from North Korea, they promised to meet here. So this is a promising point for the refugees. So they all start to live all around here, and also they start to sell fish down there. That is fish market. That area.
จากาชิ
Jagalchi fish market, right.
จากาชิ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับทริปในทริปโซลปูซานนะครับที่มาเที่ยวหิมะนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายและก่อนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพนะครับ ก็ยังไงก็ในซีรีส์นี้จบไปแล้ว แต่ว่ายังมีซีรีส์อื่นในเที่ยวในประเทศอื่นๆอีกนะครับ ยังไงฝากติดตามท่องเที่ยวสะดุดตานะครับ แล้วก็สะดุดตาไดอารี่ด้วยใน channel ท่องเที่ยวสะดุดตาบน YouTube นะครับ สำหรับไดอารี่เราก็จะมีทุกวันพุธนะครับ1ทุ่มนะฮะยังไงฝากกด Subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะครับ